แบตเตอรี่ลิเธียมแบบนี้นะครับ มันบวมได้ยังไงนะครับ หลักๆแล้วนะครับ แบตที่จะบวมได้แบบนี้ก็คือนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็น overcharge นะครับ ก็คือชาร์จแล้วมันไม่ตัดนะครับ ตัวอาจจะเป็นปัญหาจากวงจรเองนะครับ หรือว่าอาจจะเป็นปัญหาจาก ตัวชาร์จไฟนะครับ หรืออาจจะเป็นปัญหากับตัวนี้นะครับ อาจจะเป็น ชาร์จ ใช้จนหมดหรือเปล่าหรือยังไงนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ มันจะมีปัญหากับตัวมันนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเช็คดูนะครับ ว่าตอนนี้มันมีไฟนะครับ ที่ จ่ายออกมาไหมหรือว่าในตัวยังมีไฟอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยวเราจะมาลองวัดดูนะครับ คลิปนี้นะครับไม่แนะนำให้นะครับทุกคนนะครับทำตามนะครับสำหรับคนที่เข้าใจเท่านั้นนะครับ คลิปนี้เป็นประโยชน์สำหรับการ เรียนรู้นะครับว่า แบตเตอรี่ลิเธียมนะครับ เราจะเช็คตรงไหนได้บ้างแค่นั้นเองนะครับ ผมจะปรับมิเตอร์นะครับ วัดไปที่ย่าน DC นะครับ เดี๋ยวเราวัดไว้ที่ ปรับไว้ที่10 โวลต์ก่อนแล้วกันนะครับ ย่าน DC นะครับ ว่ามันจะมีไฟไหมเพราะว่าแบตตัวนี้ปกติแล้วมันจะมีไฟอยู่ที่ 3.7 ถึง 4.2 โวลต์นะครับ 4.1 4.2 โวลต์ประมาณนี้นะครับ แต่ปกติเราจะมีประมาณ 3.7 นะครับ เดี๋ยวเราวัดดูก่อนครับ บวกอยู่ฝั่งนี้นะครับ เห็นไหมครับ ฝั่งนี้นะครับ บวกอยู่ฝั่งนี้นะครับ สีแดงเป็นบวกนะครับ ดูจากมิเตอร์นะครับ เข็มไม่กระดิกเลยนะครับ เดี๋ยวเราปรับย่านลงมาอีกนะครับ ย่านวัดลงมาที่ 0.5 นะครับ 0.5 ก็ไม่ขยับนะครับ พอแบบนี้แล้วนะครับ เดี๋ยว เราจะวัดด้านใน BMS นะครับเราจะวัดจากวงจรตัวนี้นะครับ จาก ขั้วของแบตเตอรี่เลยนะครับ อันนี้คือไฟ BMS ไม่มีจ่ายออกมาแล้วนะครับ ไม่มีไฟแล้ว เดี๋ยวเราจะวัดจากด้านในเลยนะครับ แต่เราจะต้องแกะตรงนี้ก่อนนะครับ ต้องแกะเทปตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้สำหรับคนที่เข้าใจเท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับ อันนี้เป็นการทำให้ดูเฉยๆนะครับ ว่าแบตมันยังมีไฟอยู่ไหมนะครับ ที่แบตบวมๆแบบนี้นะครับ ตอนนี้คือ BMS มันตัดการทำงานไปแล้วนะครับ ไม่สามารถที่จะชาร์จได้นะครับ ชาร์จไม่ได้แล้วก็ใช้ไม่ได้ด้วยนะครับ ตอนนี้นะ ขณะที่แบตบวมๆแบบนี้มันยังมีไฟหลงเหลืออยู่ไหมนะครับ มันพอที่จะทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วถ้าบวมแบบนี้เราก็ไม่แนะนำให้เอามานะครับ เก็บไว้ในบ้านนะครับ สังเกตเราจะเห็นขั้วนะครับสองขั้วนะครับ เห็นไหมครับขั้วมันจะมีสองฝั่งเห็นไหมเนี่ยขั้วขาวๆนะครับ ซ้ายขวานะ ตัวนี้จะเป็นขั้วแบตโดยตรงนะครับ ตัวนี้จะเป็นขั้วแบตเสร็จแล้วนะครับ เราจะเอามิเตอร์จิ้มเช็คตรงนี้เลยนะครับ เพราะว่าจุดนี้มันจะไม่ผ่านวงจร BMS นะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟจากแบตเตอรี่โดยตรงเลยนะครับ เดี๋ยวเราปรับมิเตอร์กลับไว้ที่ 10 โวลต์เหมือนเดิมนะครับ ซ้ายขวาผมไม่รู้นะว่าขั้วอะไรนะครับ ถ้าเข็มมิเตอร์ตีกลับก็สลับขั้วแค่นั้นเองนะครับ ตอนนี้คือไม่มีไฟหลงเหลือเลยนะครับ ไม่มีไฟเลยนะครับ แสดงว่าไฟหมด ถาวรนะครับ ก็เป็นการเช็คแบบนี้นะครับ ถ้าสมมติว่านะครับBMS เดี๋ยวนะ ถึงขั้วแบตแล้วนะครับ ถ้า BMS มันจะตัดการทำงานแล้วนะครับ ตัวขั้ว2ขั้วนี้จะเป็นขั้วตรงจากแบตเตอรี่นะครับ เราสามารถเช็คได้แบบนี้นั่นเองนะครับ แต่ตอนนี้ก็ น่าจะเสียไปแล้วนะครับ น่าจะเสียไปแล้ว ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้แล้วนะครับ เพราะว่าดูจากลักษณะก็บวมมากแล้วนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ใครที่สงสัยยังไงก็สามารถคอมเมนต์ขึ้นมาพูดคุยกันได้นะครับสวัสดีครับ